จากกระแสการพบพระพุทธรูปในสปป.ลาวทำให้ตอนนี้มีบางกลุ่มในสื่อโซเชียลตั้งกลุ่มว่าจะมีการทวงคืนพระเกศโมลีและพระสำคัญในประเทศไทยเพราะว่าอันที่จริงควรจะเป็นของคนลาวมากกว่าโดยมีการเปิดเผยเกี่ยวกับพระเกศโมลีที่กรมศิลปากรเรียกว่าพระรัศมีพระเจ้าล้านตื้ออันเป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงแสนโดยมีความเชื่อคิดว่าน่าจะต้องมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่จมอยู่ในลำน้ำโขงใกล้กับเกาะดอนแท่นโดยเมื่อครั้งอดีตมีครอบครัวของเพียสมบูรณ์เพียคือพญาของภาษาลาวชาวลาวจากหลวงพระบางซึ่งอพยพมาอยู่เชียงแสนได้สร้างพระพุทธรูปขนาดมหึมาขึ้นมาหนึ่งองค์ทำพิธีอัญเชิญหัวใจพระเจ้าในแม่น้ำโขงมาบรรจุไว้ในพระพุทธรูปองค์ใหม่นี้ซึ่งประดิษฐานไว้ที่บริเวณบ่อน้ำทิพย์วัดพระธาตุจอมกิติเรียกว่าหลวงพ่อพระพุทธโยนกมิ่งมงคลเชียงแสนเพื่อรำลึกถึงองค์พระพุทธรูปที่จมลงอยู่ในแม่น้ำโขงนั้นตามมาด้วยการจัดงานพระพุทธนวล้านตื้อหรือพระเชียงแสนสี่แผ่นดินที่มีขนาดหน้าตักกว้าง 9.99 เมตร สูง 15 เมตรที่ประดิษฐานณบริเวณสามเหลี่ยมทองคำตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเมื่อปีพุทธศักราช 2547 โดยกระทรวงมหาดไทยคณะสงฆ์และจังหวัดเชียงรายทั้งที่คำว่าพระเจ้าล้านตื้อไม่เคยปรากฏในเอกสารใดๆทั้งจารึกพับษาและใบลานด้วยเป็นการคิดค้นขึ้นใหม่โดยอิงเรื่องเล่าตามจินตนาการว่าองค์พระจะต้องใหญ่มากเหลือจะนับได้โดยที่มาของเรื่องเกศโมลีนั้นมีไม่ตรงกันในขณะที่ประวัติความเป็นมาของพระเกศโมลีมีผู้กล่าวเอาไว้หลายแนวทางบางคนก็บอกว่าพบที่พงป่ารกใกล้วัดเจดีย์หลวงในเชียงแสน พระพุทธิสารเวทีอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายได้นำมาเก็บรักษาไว้ที่วัดมุงเมืองจังหวัดเชียงรายสืบมาบางคนก็บอกว่าพบในลำน้ำโขงเมื่อราว100 ปีที่แล้วจึงนำไปไว้ที่วัดร้างบริเวณหลังตลาดท้ายที่สุดนำมาเก็บรักษาไว้ที่วัดโป่งสนุกในอำเภอเชียงแสนและวัดมุงเมืองในอำเภอเมืองแล้วก็ยังมีเรื่องที่ว่าทหารประจำการอยู่ที่อำเภอเชียงแสนได้พบในลำน้ำโขงก็เลยช่วยกันหามขึ้นมากลางเกาะเอาเรือหลายลำมาทำเป็นแพแล้วจึงยกข้ามท่าเรือมาโดยที่มาของพระเกศโมลีไม่อาจใช้ชุดความรู้เดิมๆที่เล่ากันมาหลายเวอร์ชั่นได้เพราะว่าไม่ต้องตรงกันแม้แต่น้อยและแต่ละที่มาต่างก็ขัดแย้งกันเองจึงมีการเสนอว่าควรใช้หลักฐานด้านภาพถ่ายเก่าจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติมาอธิบายเรื่องนี้ประกอบกันน่าจะได้คำตอบที่แน่นอนกว่า โดยภาพถ่ายนี้จะเห็นเกศโมลีปริศนาวางอยู่ซ้ายมือปะปนกับกลุ่มพระพุทธรูปมีคำบรรยายใต้ภาพว่าพระพุทธรูปวัดงามเชียงรายหมายถึงวัดงามเมืองปัจจุบันเพี้ยนเป็นวัดงามเมืองตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยโบราณวัตถุเหล่านี้ถูกขนย้ายมาจากที่ใดบ้างก็มิอาจทราบได้แต่กำลังจะถูกลำเลียงไปไว้ที่ระเบียงคดพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเพื่อตั้งแสดงให้ประชาชนได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของพุทธศิลปะในสยามประเทศที่ได้มาจากหัวเมืองต่างๆโดยการรวบรวมพระพุทธรูปในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั้นทรงโปรดให้พระครูมงคลวิจิตรวัดจักรวรรดิราชาวาสผู้เป็นช่างหล่อพระพุทธรูปฝีมือดีไปเสาะหาพระพุทธรูปหลายองค์ที่เชียงแสนแล้วให้อัญเชิญโดยทางเรือตามลำน้ำโขงเข้าแม่น้ำกกขึ้นบกที่เชียงรายหามข้ามเขาลงที่พะเยาถึงกรุงเทพเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2443 เกศโมลีที่พบในภาพถ่ายเก่าไม่ระบุปีศักราชที่ถ่ายแต่สันนิษฐานว่าอย่างน้อยที่สุดต้องถ่ายก่อนจะมีการขนย้ายพระพุทธรูปองค์งามๆไปถึงสยามแล้วแสดงว่าเกศโมลีเคยปรากฏที่วัดงามเมืองจังหวัดเชียงรายมาอย่างน้อยก่อนปีพุทธศักราช 2443 และเชื่อว่าเกศโมลีนี้คงอยู่ที่วัดงามเมืองตลอดมาไม่ได้ถูกนำไปที่กรุงเทพด้วยอาจเป็นเพราะชิ้นส่วนไม่สมบูรณ์จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2476 พระพุทธิสารเวทีได้นำมาเก็บรักษาไว้ที่วัดมุงเมืองจังหวัดเชียงรายและต่อมามีชาวต่างชาติได้มาพบและเห็นว่าเป็นโบราณวัตถุขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญมากทำให้พระพุทธิสารเวทีเริ่มตระหนักตามจึงนำมามอบให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงแสนในปีพุทธศักราช 2500 จึงได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่าเกศโมลีชิ้นนี้ซึ่งเดิมไม่ทราบว่าเคยอยู่ที่ไหนแต่อย่างน้อยที่สุดระหว่างปีพุทธศักราช 2443 ถึง 2500 เกศโมลีเคยอยู่ที่เมืองเชียงรายมาโดยตลอดซึ่งขัดแย้งกับเรื่องเล่าที่ชาวอำเภอเชียงแสนบอกว่าพบหรือว่างมได้ในลำน้ำโขงเมื่อปีพุทธศักราช 2479 หรือ 2482 ซึ่งอย่างไรก็ดีแม้ประวัติความเป็นมาของเกศโมลียังคงมีความคลุมเครือแต่ได้ทดลองสร้างโมเดลจำลองโดยคุณอภิชิตศิริชัยนำเกศโมลีมาปะติดปะต่อด้วยการใช้คอมพิวเตอร์กับเศียรพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่องค์หนึ่งเรียกว่าพระเจ้าแสนแสว่ซึ่งจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ ชิ้นหนึ่งพบแต่พระรัศมี อีกชิ้นพบแต่พระเศียร ไม่มีเกศโมลี ไม่พบส่วนพระวรกายทั้งคู่ แต่ทั้งคู่ก็มีขนาดใหญ่โตมหึมา พอฟัดพอเหวี่ยงกันอยู่ เป็นไปได้หรือไม่ว่าในอดีตนั้นอาจมีงานเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ กษัตริย์ล้านนาจึงโปรดให้เมืองสำคัญต่างๆ หล่อชิ้นส่วนพระพุทธรูปกันคนละแห่ง เพื่อนำมาสวมประกอบเข้าด้วยกัน แต่ยังไม่ทันได้เฉลิมฉลองก็สิ้นพระชนม์เสียก่อน ทำให้ชิ้นส่วนกระจัดกระจายตามเมืองต่างๆ เช่น อาจจะมอบหมายให้เชียงใหม่ หล่อส่วนพระเศียรเชียงราย หรือเชียงแสน หล่อส่วนพระรัศมี และพระวรกายอาจเป็นลำพูน หรือเมืองใดเมืองหนึ่ง ซึ่งนี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเพื่อเพิ่มสีสันและเปิดโลกแห่งจินตนาการเท่านั้น ส่วนเรื่องการตามหาที่เกาะดอนแท่น ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงใหม่ ได้เป็นผู้วิพากษ์หัวข้อนี้ เนื่องจากเคยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงแสนมาก่อน โดยกรมศิลปากรเคยจัดพิมพ์หนังสือเรื่องรัศมีพระเจ้าล้านตื้อเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน เพราะทางสภาวัฒนธรรมอำเภอเชียงแสนมีความประสงค์รวบรวมเรื่องเล่ามุขปาฐะของกลุ่มคนทุกกลุ่มที่อยากจะมีส่วนร่วมบันทึกข้อมูลต่อพระเกศโมลีในฐานะประชากรเชียงแสน กรมศิลปากรจึงให้ความร่วมมือในการเรียบเรียงและจัดพิมพ์ แต่ก็มีข้อสังเกตมานานแล้วว่าเรื่องเล่าแต่ละเรื่องล้วนมีความซ้อนเหลื่อมขัดแย้งกันในตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าประชากรชาวเชียงแสนกลุ่มเดิมได้ถูกอพยพโยกย้ายออกไปนอกพื้นที่ ต่อมาได้มีประชากรกลุ่มใหม่เข้ามาอยู่แทนที่ และประชากรกลุ่มใหม่มีความประสงค์จะเขียนประวัติศาสตร์ของตน สร้างความกลมกลืนระหว่างพี่น้องไทยลาวสองฝั่งโขง ทำให้เกิดเรื่องเล่าต่างๆมากมาย โดยสาระสำคัญของเกาะดอนแท่นได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือว่ากษัตริย์เชียงใหม่ได้สั่งให้คน100ขุน10อ้ายทำการเคลื่อนย้ายพระเจ้าทองทิพย์ที่มหาเถรฟ้าหลั่งนำมาจากทางลังกามาไว้ยังเกาะดอนแท่นที่เมืองเชียงแสน เรื่องนี้ทำให้กรมศิลปากรมิอาจมองข้ามกระแสข่าวเวลามีการค้นพบอะไรใหม่ๆกลางลำน้ำโขง เพราะเชื่อว่าเป็นไปได้สูงที่เจ้าของเกศโมลีซึ่งจมอยู่ในแม่น้ำโขงอาจเป็นพระเจ้าทองทิพย์องค์ดังกล่าว ท่ามกลางความสับสนของเรื่องเล่าตลอดระยะเวลาอันยาวนานในมุมกลับกันกลายเป็นผลดีทำให้ประชาชนสองฟากฝั่งโขงเกิดการตื่นตัวต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ซึ่งไม่ว่าผลที่ได้ออกมาจะถูกหรือผิด แต่อย่างไรก็ตามมีปัญหาที่ว่ารูปแบบพุทธศิลปะดูแล้วน่าจะขัดแย้งกันระหว่างพระพุทธรูปช่างเชียงใหม่กับเชียงแสนและอายุสมัยที่แตกต่างกัน ด้วยความที่ว่ารูปแบบของเกศโมลีทำขึ้นในยุคล้านนาตอนปลายๆระหว่างรัชสมัยพระเมืองแก้วถึงพระชัยเชษฐาธิราชคือในช่วงพุทธศตวรรษที่ 21 ในขณะที่พระเจ้าแสนแสว่นั้นเป็นรูปแบบของศิลปะล้านนายุคต้นประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20